'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่อง GuSu Land กันอยู่ในช่วงของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแวมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแวมไม่มีเสียงค่ะเนื่องจากว่าไม่สบายมากจริงๆขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจกันด้วยที่ส่งมาถึงแวมนะคะวันนี้ไม่มาเจอทุกคนไม่ได้เพราะว่าเป็นวันดีๆที่เราจะต้องมามีความสุขด้วยกันมาอวยพรด้วยกันวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเว่ยอูเซียนเว่ยอิงหรือว่าปรมาจารย์อีหลิงค่ะตัวละครที่แวมรักมากที่สุดเป็นเมนในตัวละครของแวมเลยก็ว่าได้คือเป็นพระเอกในดวงใจคนเดียวจริงๆนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้เว่ยอูเซียนหรือว่าเว่ยอิงวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเขานะคะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเราก็มาช่วยกันอวยพรวันเกิดให้กับตัวละครตัวนี้ค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีตัวละครตัวนี้นะคะแวมคงจะไม่รู้จักเซียวจ้านอย่างแน่นอนที่สุดไม่รู้จักอะไรต่างๆที่มันดีๆแล้วก็ไม่ได้รู้จักเรื่องราวของความบันเทิงทางฝั่งประเทศจีนกันด้วยขอบคุณทุกอย่างจริงนะคะขอให้เว่ยอูเซียนมีความสุขมากๆตัวละครที่มีชีวิตจริงๆและขอบคุณที่สุดเซียวจ้านที่ถ่ายทอดบทบาทของเว่ยอูเซียนออกมาได้อย่างประทับใจไม่มีที่ติจนเรารู้สึกว่าเซียวจ้านกับเว่ยอูเซียนนั้นเป็นคนคนเดียวกันเซียวจ้านคือเว่ยอูเซียนที่มีตัวตนอยู่จริงๆอะไรแบบนั้นเลยเรารู้สึกแบบนั้นทั้งเว่ยอูเซียนและก็หลานว่างจีกันด้วยนะคะตัวละครทุกตัวในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร ขอให้เว่ยอูเซียนมีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด ส่วนวันเกิดของหลานว่างจีก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ รอ birthday ให้กับหลานว่างจีกันในช่วงของปีหน้าคืออีกไม่กี่เดือนแล้วต้องบอกกับเว่ยอูเซียนนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานสักแค่ไหนเว่ยอูเซียนก็จะอยู่กับเราแบบนี้ตลอดไปค่ะ มาถึงความตื่นเต้นและความประทับใจของเราในช่วงเมื่อคืนนี้แวมก็สารภาพตรงๆนะคะว่าแวมดูไม่จบค่ะเพราะหลายชั่วโมงมากๆแต่พอมาเช็คดูในตอนเช้าเห็นว่าทีมอี้ป๋อชนะแบบดีใจมากๆเลยค่ะในความรู้สึกของแวมแวมคิดว่าหวังอี้ป๋อน่าที่จะคว้าแชมป์แล้วก็รักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะอธิษฐานแบบสุดฤทธิ์เลยสำหรับเมื่อคืนนี้ขอบคุณจริงๆค่ะที่ชนะและทำให้เรามีความสุขรวมถึงนักเต้นทุกท่านกันด้วยในรายการ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่มันเป็นซีซั่นที่สนุกมากจริงๆค่ะขอแสดงความดีใจกับคุณเดวิดด้วยสำหรับผู้ชนะสังกัดทีมอี้ป๋อหวังจ้านั่นเองดีใจด้วยจริงๆค่ะเก่งมากๆสุดยอดไปเลย WangYiBo ของเราเมื่อคืนนี้หล่อเจิดจรัสเปล่งประกายดุจดังเจ้าชายมากๆขอบคุณ WangYiBo Official ด้วยนะคะอัพภาพอี้ป๋อแต่ละเซตออกมาเนี่ยใจพังไปเลยข้างนึง WangYiBo Official ก็อัพมาหลายเซตเหมือนกันนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อกับชุดนี้คือหล่อมากตั้งแต่หมวกลงมาเลยนะคะและกับสไตล์การเต้นในแบบโอ s คูลที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมอี้ป๋อหวังจ้าคะแนนเต็มร้อยเอาไปร้อยเต็มเลยค่ะนอกจากนั้น Official ของ WangYiBo ยังมี อัพคลิปมาด้วย อย่างคลิปนี้ก็บอกว่าเชิญมารับไฮไลท์กัน แสงสว่างส่องประกายผ่านนิ้วมือหัวใจพุ่งเข้ามาหาสิ่งที่รัก และเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาเหล่านั้น ปฏิเสธไม่ได้จริงนะคะ หวังอี้ป๋อนะคะความหล่อของเขาขนาดว่าทำหน้าบูดก็ยังหล่ออยู่อีกค่ะ ปกติคนเราเนี่ยทำหน้างอหน้าบูดก็จะดูไม่หล่อนะคะ แต่หวังอี้ป๋อเนี่ยหน้างอก็หล่อนะคะหน้าบึ้งก็หล่อ และในช่วงวันนี้ค่ะ WangYiBo Official ก็มีอัพภาพเซตการ์ตูนกันด้วย หัวหน้าทีมค่ะ อี้ปัวตุยจ้าง แล้วก็ลูกทีม เราจะเห็นนะคะทั้งลูกทีมที่ออกจากทีมไปเพื่อที่ไปทำธุระของตัวเองคุณนิวสันก็มีอยู่ในภาพนี้ด้วย โมโม่นะคะน่ารักมากๆ ในเวอร์ชันการ์ตูน บูบูด้วย คุณเดวิด คุณหยางข่าย พร้อมข้อความที่บอกว่าอีโปหวังจ้าดีที่สุดในโลก เส้นทางเส้นนี้ร่วมพยายามอย่างหนักด้วยกัน พัฒนาด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่สวยงามเป็นการสะท้อนประสานการปะทะกันระหว่างนักเต้น สัมผัสถึงพลังแห่งความรัก ความหลงใหลของการเต้นด้วยหัวใจศรัทธาอันสูงสุด มุ่งมั่นต่อสู้เต็มที่ เป็นความบริสุทธิ์ตลอดกาลไม่มีใครสามารถตั้งคำตอบตั้งมาตรฐานตายตัวของอีปอหวังจ้าได้ เวทีจะส่องประกายเพื่ออีปอหวังจ้าตลอดไป แน่นอนที่สุดนะคะซีซั่นต่อไปซีซั่นที่ห้าเราก็จะเจอกับอีปอหวังจ้าอยู่แล้ว เพราะว่าหวังอี้ป๋อกับลูกทีมคว้าแชมป์ในครั้งนี้ เป็น Street Dance of China ที่มีความสุขและสนุกมากจริงค่ะสำหรับซีซั่นที่สี่ คือนักเต้นก็มาจากหลากหลายประเทศด้วยกัน และที่สำคัญหัวหน้าทีมต่างๆที่สร้างความสุขให้พวกเราอย่างมากค่ะ ขอบคุณตุ้ยจ้างทุกท่านด้วย คุณจางอี้ชิง คุณเฮนรี่ค่ะ แล้วก็คุณหานเกิงด้วย ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่สร้างสรรค์รายการเรียลิตี้ดีๆ แบบนี้ให้เราได้ดูกัน ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด เนี่ยแวมร้องไห้เลยนะคะ ร้องตาม เอ ซี ค่ะ ร้องตามโมโม่แล้วก็อากิซัง คือในตอนที่เขาบอกลานี่เราแบบโหไม่ไหวแล้วเหมือนเราผูกพันกับเขาเราดูแล้วเราอยู่กับเขามาตลอดค่ะ อย่างตอนที่อากิซังบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยมา battle กันในตอนนั้นแบบความรู้สึกเราขนลุกเลย แล้วหัวหน้าทีมทุกคนก็ลงมาที่เวทีหวังอี้ป๋อบอกดีเจบอกว่าช่วยเปิดเพลงนี้อีกรอบครับ เราจะเห็นได้จากสีหน้าแววตาของหวังอี้ป๋อนะคะตลอดระยะเวลาของรายการ Street Dance of China ซีซั่นที่สี่ คือเขามักจะน้ำตาคลอกันอยู่ตลอดเลย เป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจและประทับใจมากจริงๆค่ะ เราก็รอเจอพวกเขาในซีซั่นที่ห้ากันอีก อี้ป๋อหวังจ้ายังอยู่อย่างแน่นอนที่สุดเพราะว่าเป็นแชมป์ เราไปที่ account ของหวังอี้ป๋อกันค่ะ วันนี้หวังอี้ป๋อก็มาขายแอร์ด้วยยี่ห้อออกซิเอง อี้ป๋อบอกว่าเพลิดเพลินไปกับสายลมแห่งความเย็นเพื่อชีวิตที่สบายขึ้นเทศกาล Double Eleven ผมแล้วก็ออกได้เตรียมสิทธิพิเศษไว้สำหรับทุกคนแล้วครับ ไปที่ทีมอเริ่มประสบการณ์ใหม่ด้วยคลิกเดียว ส่วนเมื่อวานนี้ Just Yogurt ในเว่ยป๋อก็มีอัปเดตกันด้วยว่าคู่หูของกัปตันหวังอี้ป๋อโยเกิร์ตพร้อมดื่มพีชเหลืองควินัวเพิ่มโปรตีนขึ้น สาม
0 10สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อร่อยมีคุณค่าทางโภชนาการ ก่อนเริ่ม Street Dance of China ซีซั่นที่ สี่ เปิดฝาสัมผัสความสุขที่ทุกคำกับผลไม้บวกธัญพืชแท้ๆไปด้วยกันกับ WangYiBo เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยค่ะแวมชอบมาก แล้วครัวตะเกียบเมื่อวานนี้ก็มีปล่อยเบื้องหลังออกมาด้วยนะคะ บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนหน้าตาดีเวลาทานอาหารก็มีสไตล์ตัวอย่างเช่นอี้ป๋อนี่ไง เห็นอี้ป๋ออยากกินอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่หอมมากโซเอาอย่างแน่นอนที่สุดนะคะแบรนด์นี้ ส่วน Redmi Note สิบเอ็ด นี่หลายๆคนก็เสียใจนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดสำหรับลายเซ็นของหวังอี้ป๋อและก็รุ่นที่อี้ป๋อนั้นดีไซน์ คือมันเท่มากๆเลยนะคะ รุ่นนี้อย่างที่เราเห็นมีเพียงแค่ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เครื่องเท่านั้นค่ะ ตัวเครื่องก็ออกมาในโทนสีเขียวด้วยนะคะ สีโปรดของหวังอี้ป๋อนั่นเองสำหรับ Redmi Note สิบเอ็ด แล้วคอเกตในวันนี้ก็มีอัพเบื้องหลังด้วยหวังอี้ป๋อกับโฆษณาหวานๆในของคอเกตนะคะ เขาบอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาหวังอี้ป๋อและคอเกตมาแล้วมารับรอยยิ้มที่สดใสของหวังอี้ป๋อกันเถอะ มาถึงเซียวจ้านกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของละครเวที A Dream Like a Dream ก็ผ่านไปได้ด้วยความราบรื่นสำหรับการแสดงที่เซินเจิ้น เราจะเห็นได้จากภาพนี้นะเซียวจ้านก็ตาปูตาบวมนะคะ เนื่องจากว่าต้องร้องไห้อย่างหนักแน่ๆ ในละครเวทีเรื่องนี้กับบทบาทของคนไข้หมายเลขห้า แล้วก็มีเรื่องราวความประทับใจนะคะ จากคุณเฉิงฮุยนะคะผู้กำกับโปรดิวเซอร์เบื้องหลังละครเวทีหลายๆเรื่องด้วยกันเนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสเข้าไปชมการแสดงละครเวทีครั้งนี้ที่เซินเจิ้นด้วย คือท่านเคยดูมาก่อนแล้วรอบหนึ่งที่อู่ฮั่นค่ะ ซึ่งมีการเป็นการแสดงรอบแรก แล้วก็ตอนนี้ท่านมีโอกาสได้มาดูอีกครั้งหนึ่งกับการแสดงที่เซินเจิ้น แล้วก็ได้พูดถึงเซียวจ้านด้วย รวมถึงนักแสดงท่านอื่นๆ คุณเฉิงฮุยก็บอกว่านับจากการแสดงที่อู่ฮั่นเป็นเวลาครึ่งปีแล้ว มีวาสนาได้มาพบกับอดีมและกรีมอีกครั้งหนึ่งที่เซินเจิ้น ยิ่ง smooth และก็น่าชมมากยิ่งขึ้น ยิ่งฝึกซ้อม ยิ่งแสดงมีทีมนักแสดงที่มีความตั้งใจมีความสามารถที่เป็นที่ยอมรับ เต็มใจและมีสติในการระบุปัญหาและแก้ไขปัญหา ระหว่างการแสดงทั้งในจุดที่ประสบความสำเร็จ และจุดที่ยังไม่ดีพอย่อมต้องสร้างผลงานที่มีคุณภาพออกมาอย่างแน่นอนและท่านก็มีพูดถึงนักแสดงในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณซูชิงค่ะ ท่านก็บอกว่ายังคงแสดงจิตวิญญาณของละครเวทีด้วยความสามารถของเธอในสองเซียวจ้านนะคะ ท่านบอกว่าเซียวจ้านนั้นฉลาด และก็มีรากแก้วแห่งปัญญา มีความมั่นใจ สามารถหลีกเลี่ยงความเหน็ดเหนื่อยที่มาจากการได้รับความสนใจจากสาธารณชน เข้าถึงตัวละครได้มากกว่าการแสดงครั้งแรก มีความผ่อนคลายเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น และท่านก็ยังชมนักแสดงรุ่นใหม่หลายท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมแสดงละครเวทีในครั้งนี้ด้วย ท่านบอกว่านักแสดงที่แสดงได้หลายบทบาทต่างก็มีการพัฒนามากขึ้นและมีตบท้ายบอกว่าทีมงานละครหยางหัวคือคือกลุ่มคนที่รักในละครเวทีที่มีความสุขกับความรักในละครเวทีนั้น ก็เป็นพลังของวงการละครเวทีจีนที่ผมนั้นอดชื่นชมไม่ได้
ขอบคุณแปลไทยจากเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand ด้วยนะคะแอดข้าวค่ะเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านและหยางหัวการละครต่อไปสำหรับการแสดงละครเวที A Dream และก็ Dream เซียวจ้านกับบทบาทของคนไข้หมายเลขห้า ตอนนี้มาถึงงานโฆษณาของเซียวจ้านกันบ้างนะคะสำหรับโฆษณาตัวล่าสุดอย่างจิ๋วหยาง วันนี้ก็มีปล่อยเบื้องหลังออกมาแล้วค่ะสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาตัวที่สองเขาก็บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะว่าเขาจะปล่อยให้เราได้ชมกันในวันนี้ และส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะมีมาอีกคลิปหนึ่ง สำหรับเบื้องหลังสามคลิปด้วยกัน เขาบอกว่ามาดูสีหน้าเล็กน้อยของเซียวจ้านขณะทำงานกันเถอะขอบคุณมากสำหรับการแชร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะจิ๋วหยางเซียวจ้านของเราหล่อมากจริงๆค่ะส่วน account ของชุดเครื่องนอนเมนเดลก็อัพภาพเซียวจ้านแล้วบอกว่าแก้การนอนไม่หลับด้วยเทคโนโลยีเมนเดลใหม่อัปเกรดคุณภาพการนอนหลับของคุณเริ่มฝันดีของคุณ แว่นตาโมซันก็มาสำหรับในวันนี้นะคะกับภาพของเซียวจ้านหล่อมากภาพนี้เขาบอกว่าจงซื่อสัตย์กับตัวเองเสมอและแสดงทุกแง่มุมของคุณเซียวจ้านนำเสนอโมซันสองศูนย์สองสองซีรีส์ใหม่ของแว่นตา Strength Glasses เอ็ม เจ สามศูนย์หกแปด เน้นที่ตัวตนที่แท้จริงของคุณแสดงความแข็งแกร่งของคุณปิดท้ายการรายงานข่าวจากช่อง GuSu Land ในวันนี้ค่ะก็ไปที่ชาร์ตกันบ้าง Power Star เราก็ไม่ได้เข้าชาร์ตกันมานานนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ให้โหวตอะไรทั้งนั้นตอนนี้ Power Star นะคะก็มีจัดเรื่องราวของดัชนีอิทธิพลไทยอินเทอร์เน็ตค่ะ Top สิบ ซีรีส์ที่รอออกอากาศก็คือซีรีส์เรื่องไหนนะคะที่คนอยากจะดูมากที่สุดแล้วก็รอออกอากาศอยู่ในช่วงของวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาซีรีส์ของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนั้นก็ติดกันด้วยซีรีส์เรื่องเฟยฉีลั่วยางของหวังอี้ป๋ออยู่ในอันดับที่สี่นะคะหวังอี้ป๋อของเรากับบทบาทของไปหลี่หงอี้ค่ะนี่ก็รอดูกันแบบเต็มที่เลยเป็นซีรีส์ย้อนยุคอีกเรื่องนึงที่รอดูมากจริงอันดับที่สามค่ะ The Longest Promise หรือว่าอี้กูเหยาเซียวจ้านกับบทบาทของซืออิงค่ะอยู่ในอันดับที่สามและอันดับที่สองนะคะอันเลอร์จวนนี่เป็นซีรีส์ของคุณตีลี่เร่อปาและคุณกงจิ้นค่ะซีรีส์ในแนวย้อนยุคด้วยเช่นเดียวกันส่วนอันดับที่หนึ่งขอแสดงความดีใจด้วยค่ะเซียวจ้านและ The Oath of Love บทบาทของคุณหมอกู้เว่ยอยู่ในอันดับที่หนึ่งสำหรับซีรีส์ที่คนรอดูมากที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข่าวจากช่อง GuSu Land กันด้วยนะคะแวมก็ยังไม่หายดีเลยนะคะสำหรับฟิกเสียงอาจจะมาช้าหน่อยนึงใน อี พี ที่สิบสองก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะคือแวมไม่มีเสียงมันก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการติดตามรับชมและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วกลับมาเจอกันกับแวมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
曾经的街头像河流一样，此刻的城没有人来人往。这条江像一万年前那样，在雪山大海间经过两岸。
如云的樱花必争先开放。问声你还好吗？泪已两行。黄河啊，你现在在什么地方？快归来守护你的故乡。明月啊，照大江，照亮你洁白出征的模样。腾云来，踏雪望，所有传奇都已不可能开场。用你心的倔强，在逆风里飞翔，在生死线带所有人返航。用想家的眷恋，赴万家的期盼，换重逢的人能开心大哭一场。你化作一束光，你来人间一趟，愿往昔脸庞名字可计量，把此生都交付，把来世也算账。你信这生来就是将与天与地同阔的英雄。你信这生来就是将与天与地同阔的英雄。